ครับผมกลับมาติดตามกันต่อนะครับกับ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะครับในช่วงนี้ครับมีเรื่องน่าสนใจมาฝากกันนะครับสำหรับโครงการดีๆจาก True Mom and Me ครับ
ร่วมแชร์ภาพการบอกรักแม่ลงใน Facebook หรือ Instagram พร้อมใส่ #TrueMomandMe แต่ละภาพมีมูลค่า 12 บาท โดย True สมทบทุนเพื่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลเด็ก วันนี้ถึง 14 สิงหาคมนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าของภาพ 20 ภาพที่ถูกใจทีมงาน จะได้รับเชิญร่วมกิจกรรม The Story of Mom and Me กับน้องๆ เด็กพิเศษ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.iwilldoforqueen.com
ร่วมสนุกกันได้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ พักกันสักครู่ก่อนค่ะ ช่วงหน้า Tech on Time คุณจรรัตนาเวโรจน์รออยู่แล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของโนเกียค่ะ
ครับ
แต่เป็น The End of Nokia จุดจบของโนเกียโอ้โหเกริ่นมาสักขนาดนี้เลยนะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนติดตามช่วงหน้าค่ะ